วิธีตรงนี้นะครับทำร่องตรงนี้นะ ก็ตะไบมาเกียร์ตรงนี้นะถ้าไม่มีสว่านไม่มีเครื่องมือไม่มีหินเจียตะไบเกียร์ตรงนี้แต่ว่าโอ้โหเกียร์ครึ่งวันก็ไม่ได้ร่องนะมันเกียร์ไม่เข้านะผมมันไม่ถนัดนะมันติดติดขัดขัดนะผม ผมก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับใช้ตรงนี้นะยิงนะปาดเข้าไปเลยนะปาดเข้าไปตรงนี้นะเนี่ย รุ่นนี้นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้านะมันตัวนี้มันออกมายาวๆมันก็ปาดได้ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันอาจจะไม่ได้เด้อมันอยู่ลึกเนาะ ตัวนี้มันพอได้อยู่นะก็เซาะเข้าไปตรงนี้เซาะแค่ตรงนี้นะครับ มันก็ได้แค่ตรงนี้เองนะในตรงนี้นะไปปลายตรงนี้นะร่องกับตรงนี้นะเนี่ยนะ อ่าแล้วปาดเฉียงๆกันไปอย่างนี้นะ ทีนี้พอได้ร่องแล้วเราก็หาเหล็กผมก็หาเหล็กมาใส่นะหาเหล็ก หาลวดหาตะปูก็ได้นะเอามา อ่าเอามาปรับเอามาเกียร์นะให้มันเข้าเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็เข้าไปอย่างเงี้ยเข้าเอียงเอียงอย่างนี้ก็ได้นะเอียงเอียงอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะอันนี้ก็มันก็ลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราผมจะลองใส่ดูนะครับ อ่า อ่าเอาเหล็กวางอย่างนี้นะนะ เหล็กตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอาเอาพอได้พอประมาณเนาะเอาเอาวางอยู่แล้ววางอยู่แล้วนะ โอเคนี่แล้วก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปนะครับผม อ่าสวมเข้าไปจับไว้หน่อยแล้วอ่าสวมเข้าไป อ่านี่ก็ปรับ ปรับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ อ่าต้องการนะครับอ่าแล้วก็เคาะไปเลยเคาะไปเลยนะ ลองดูนะครับลองดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเคาะแรงนะครับเดี๋ยวเฟืองเกียร์มันจะทะลุไปฝั่งนู้นนะ <laughs> ค่อยๆเบาๆนะก็แค่เข้าไปอ่ะเขา ตึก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 นะตึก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 มันเป็นไงล่ะบัดนี้ ตึกมันนี่โอ้ยยังไม่ได้ขันนอนเลยแน่นเปียกเลยพี่น้องเลย นะดูนะครับนะ อ่าอ่า เนี่ย ปลายเหล็ก <laughs> ปลายเหล็กมันจะโผล่มาด้านนี้ได้นะ อ่า ปลายสลักมันจะยาวมาด้านนี้ด้วยนะ อ่า มันจะอยู่ในร่องด้วยนะ โอเค อันนี้ก็ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันสามารถรัด เอ่อมันสามารถรัดรัดกับตัวนี้ได้แน่นนะครับ มันก็จะรัดติดเลยนะครับอ่ามันก็จะรัดจะติดแน่นเปี้ยเหมือนเดิมนะมันมันจะไม่ถอยออกมานะมันจะไม่กอกแกกนะครับ อืม โอ้ปวดแขน โอ้ยเนี่ย ประมาณนี้เนาะ โยกไหมโยกไหมโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอ้ย โยกซ้ายโยกขวาโอ้เปี้ยเลยครับเปี้ยเลย ใส่อีกสิบปีครับมันบ่มีรุดมันนี่ อ่าถ้ามันเยอะถ้ามันถ้ามันรูดีก็ใส่ใส่เหล็กเข้าไปใหม่นะเหล็กหนาๆเข้าไปนะโอเคจบ เรียบร้อย ไปหาเห็ดเอาได้วันนี้สู แค่นี้ละ